สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easymath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฝึกทำข้อสอบกันนะครับ ในข้อที่ แปดจุดสี่ นะครับกำหนดให้รูปวงกลมนะครับ มีเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ ยาว ยี่สิบแปด เซนติเมตรนะครับ และรูปสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้ามีด้านหนึ่งยาว ยี่สิบห้า เซนติเมตรอ่ะตามรูปเลยนะครับ ถ้าความยาวรอบรูปของรูปวงกลมเท่ากับความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ แล้วรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่กี่ตารางเซนติเมตรนั่นเองนะครับอ่ะเขาให้หาอะไรครับ เขาให้หาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ เพราะฉะนั้นเราจะหาสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วเราต้องรู้อะไรครับ รู้ยาวนะครับ ยาวแล้วก็ รู้ด้านกว้างนั่นเองว่าด้านกว้างกับด้านยาวเท่ากับเท่าไหร่ครับ แล้วจับด้านกว้างกับด้านยาวมาทำไมกันครับ คูณกันนั่นเองนะครับอืม นะครับ พื้นที่ของสี่เหลี่ยมนะครับ ผืนผ้านะครับ เท่ากับ กว้างคูณด้วยยาว ทีนี้นะครับ ยาวเรารู้แล้วโจทย์บอกมาแล้วคือ ยี่สิบห้า ด้านกว้างเราไม่รู้นั่นเองใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปหาด้านกว้างกันครับ หายังไงครับ ก็โจทย์เขาใบ้มาว่าอะไรนะครับ ความยาวรอบรูปนะครับ ของรูปวงกลมเท่ากับความยาวรอบรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ หาความยาวรอบรูปของรูปวงกลมได้ยังไงครับ ก็คือหาอะไรครับ ความยาวรอบรูปของรูปวงกลมก็คือเส้นรอบวงนั่นเองใช่ไหมครับ เส้นรอบวงหาได้จากสูตรสองพาย r นั่นเองนะครับ แทนค่าสูตรเลยครับสองคูณพายคือ ยี่สิบสองส่วนเจ็ดนะครับ คูณ r เท่าไหร่ครับ โจทย์บอกเส้นผ่านศูนย์กลางมายาว ยี่สิบแปด เพราะฉะนั้น r เท่ากับเท่าไหร่ครับ r จึงเท่ากับ สิบสี่ นั่นเองนะครับ แทนค่าไปเลยครับ สิบสี่ ครับ เจ็ด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ นะครับ เหลือ สองคูณยี่สิบสอง คูณสอง นะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับสองคูณสองได้สี่ สี่คูณสองได้แปด สี่คูณสองได้แปด ได้เป็น แปดสิบแปด หน่วยเป็น ซมนั่นเองครับ อ่ะเราได้มาแล้วเส้นรอบวงเท่ากับ แปดสิบแปด นะครับ ซม และเส้นรอบวงเท่ากับเส้นอะไรครับ เส้นรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ด้านนี้ ยี่สิบห้า ด้านนี้ ยี่สิบห้า บวกกันได้เท่าไหร่ครับ บวกกันได้ ห้าสิบ เพราะฉะนั้นเอาเส้นรอบวง แปดสิบแปด ลบ ห้าสิบ เหลือเท่าไหร่ครับ แปดลบศูนย์เหลือแปดนะครับ แปดลบห้าเหลือสาม เหลือ สามสิบแปด เพราะฉะนั้นนะครับ ด้านนี้กับด้านนี้เท่ากันนะครับ จับทำไมครับ หารสองเลยครับ เหลือเท่าไหร่ครับ ด้านละ สิบเก้า เซนติเมตรนั่นเองนะครับ อ่ะเราได้แล้วครับ ได้ละ สิบเก้า นะครับ ได้ด้าน ด้านยาวได้แล้ว ด้านกว้างได้ยังครับ ได้แล้ว ก็เอาอะไรครับ ไปแทนค่าเลยครับ นี่ไงที่เราเขียนรอไว้แล้วนะครับ ด้านกว้างคือ สิบเก้า นะครับ ด้านยาวคือ ยี่สิบห้า นั่นเองนะครับ คูณกันนะครับ พื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้ากว้างคูณยาวได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ สิบเก้า คูณ ยี่สิบห้า ครับ ห้า เก้า สี่สิบห้า ใส่ห้าทดสี่ ห้า หนึ่ง ห้าทดสี่เป็นเก้านะครับ หลักสิบใส่ศูนย์นะครับ เก้า สอง สิบแปด ทดหนึ่งนะครับ สอง หนึ่ง สอง ทดหนึ่งเป็นสามนะครับ บวกกันได้ ห้า เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดทดหนึ่ง สามบวกหนึ่งเป็นสี่พื้นที่ได้เป็นสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าหน่วยเป็นตารางเซนติเมตรนะครับเป็นคำตอบครับ